เบาๆเขากำลังเงียบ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 
ผม
น้องพิมพ์เบาๆเบาๆลดเสียงหน่อย ลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย เขาง่วงจัด
แม่ผม
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มเขาขำหัวแม่ หยุดหยุดตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติ พิมพ์ ตั้งสติ พิมพ์ ตั้งสติ
แคมุนวันนี้เรามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า
พิมพ์
10 ข้อของเด็กจิ๋ว ที่ท่านผู้ชมไม่รู้
10 ข้อเหรอ
10 ข้อหรือเปล่าไม่รู้เอาสดๆเลยนะคะ
เอาเรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ย นึกไม่ออกอ่ะเรื่องแรกเลยเอาเรื่องแรกเลยเนี่ยอาการแบบเนี้ยคือง่วงจัด
ไม่ง่วง
คือเขาอะ
ขำฟังไม่บังไม่แตก ไม่ขำตา
คือ สติแตกไม่สามารถเล่าได้ ถ้าเขาอ่ะ เขาจะเป็นแบบเนี้ย เขาพยายามบิวตัวเองให้ล่าเริงอย่าหลับอย่าหลับ
เสือเหรอ
ไม่ใช่บิว
หยุดหยุดหยุดฟัง นี่หยุดหยุด
นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะปวดหัว
นี่หยุดหยุด หยุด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 ดูฟัง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์หยุดก่อนพิมพ์หยุด
ฟังดีลูก
หยุด
กล้องฟ้าสีดำ กล้องฟ้าสีดำโอเคไหม
ไม่โอเค
อะไรก็มาสีดำ
ก็พูดเลยเขาขำหมด
เออใช่คือเวลาจะง่วงอ่ะเขาจะบิวให้ตัวเองไม่ให้หลับด้วยกัน พยายามให้มันขำแล้วมันก็เลยจะติดลมค้ำไม่ใหญ่ คือตั้งแต่เล็กๆแล้วอ่ะไม่เอาอันนี้เยอะไปละ ตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
หายใจไม่ออก
นี่เอาหัวไปซุกตรงนั้นก่อนแม่จะเล่าเพราะว่ามันเสียงดัง
เอานี่นั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิก่อนอ่ะ
เสียงมันดังท่านผู้ชม
นั่งสมาธิช่วยได้อ่ะ
นะโมตัสสะทำไม
นั่งสมาธิก่อน
นี่
นะโมตัสสะไว้นะคุณจีวร
ไม่ใช่ เดี๋ยวใจเย็นๆท่านผู้ชมเขาปวดหูแล้ว
คืออะไร
คือเขาจะไม่รู้เรื่องเขาเมา
คือขาดสตินะ
แล้ว ขาดสติตอนเล็กๆอ่ะเออน่ะเนี่ยถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยแบบว่าเขาจะนอนหลับ
พุงปลาใหญ่
เขาจะร้องเพลงดังลั่นไปหมดเลยแล้วเขาจะหลับไปเลย
คือมีสองอย่าง ร้องเพลงหรือไม่ก็หัวเราะ
ร้องเพลงดังลั่นแล้วก็หลับป๊อกไปเลยหรือว่าหัวเราะร้องเนี่ย
แม่เป็นหมาเหรอทำไมแม่ลงมาปอก
สักพักเขาก็จะหยุด สักพักเขาจะหยุดแล้วก็หลับไปเลยค่ะ
ข้อสองข้อสอง
ปวดหัวมากอะไรดีอะ น้องพิมเป็นคนที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองง่วงอะทำอะไรก็ได้ที่จะไม่ให้นอน ถึงขั้นแบบร้องห่มร้องไห้
ไปเล่นกับหมาได้ไหม
ไม่ใช่หมายความว่า
5 ทุ่มตอนนี้5 ทุ่มเลย
ไม่ใช่ตอนนี้ เขาไม่ยอมนอนเขาไม่เคยยอมรับว่าตัวเองง่วงอย่างกรณีเนี้ยก็เป็นเหตุผลเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพยายามแบบบิวตัวเองให้
เดี๋ยวหนูถักเปียให้แม่
alert เพื่อที่ว่าเขาจะไม่ต้องนอนตั้งแต่เล็กแล้วเขาพยายามฝืน
ไม่ได้ฝืนหนูไม่ง่วง
ทุกวันนี้เวลาเราเห็นว่าเขาเริ่มง่วงก็บอกให้นอนเขาจะไม่นอนหนูไม่ง่วงเหรออาละวาดง่วงนอนร้องห่มร้องไห้ คือเขาง่วงแล้วแต่เขาไม่นอนเขาบอกหนูไม่ง่วง เขาเป็นคนไม่นอนค่ะ
ทำไมจิ๋วทำไมถึงไม่นอน
ไหนบอกสิง่วงก็นอนสิทำไมต้องบอกไม่ง่วง
เหมือนเขาเสียดายเวลาเล่นนะ
เขาเสียดายเวลาเล่นเสียดายเวลาที่ตื่นอยู่ทำโน้นทำนี่ไงนอนทำไมอะไรเงี้ยแต่ ถ้าได้นอนแล้วตอนเช้าปลุกไม่ตื่น <laughs> ปลุกยากมาก ปลุกยากมากใช่ไหม
ไม่ใช่
ปลุกยากมากโดยเฉพาะวันไปโรงเรียนแต่ถ้าวันไปเที่ยวเนี่ยหรือวันที่แบบวันนี้ตื่นมาจะได้ดูการ์ตูนเป็นอันดับแรกของวันเนี่ย จะตื่นเองเลย
เช้าตรู่
จูลืมเลยลูก้าไว้ที่ห้องหก
อ่ะพี่พิมพ์เลยครับพี่พิมพ์อ่ะข้อสามเลยแคมูล
ด้วยไปด้วยหนูกลัวห้องหกมันมืด
ไม่เอา เฮ้ย มันอยู่ตรงเนี้ยลูก
ไม่เอา
แล้ว
ก็เปิดประตูทิ้งไว้
เราข้อสามข้อนี้ก่อนกันค่ะ เด็กจิ๋วตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้
เขาก็เป็นคนขี้เหงาเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่สามารถทิ้งให้เขาเล่นอะไรคนเดียวได้ทุกวันนี้เริ่มจะได้บ้างละอย่างนี้ก็นั่งเล่นในอควาบีทคนเดียวพอได้แต่ถ้าเล่นเรานึกได้สักพักก็จะแบบแม่ มานั่งกับหนูหน่อยป้ามาแบบเรียกอีป้อมอีไก่มาอะไรเงี้ยเขาอยู่คนเดียวไม่ได้
ไม่เขาได้ทำงานเขาได้ปี นขึ้นฟ้าปีนขึ้น
เขาจะมาเกาะแกะนัวเนี่ยคือเขาไม่อยู่คนเดียวเขาไม่อยู่คนเดียวเด็กบางคนไม่ต้องเด็กบางคนเนี่ย
เดี๋ยวหนูถักเปียให้ ไม่เอา
<laughs> อะไรอ่ะ
เขาร้องไห้ แม่บอกให้เขาหยุดเขาเลยร้องไห้แล้วก็มาหัวเราะด้วย เดี๋ยวโอ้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  น้ำตาไหลด้วยอ่ะตายแล้วเพี้ยนไปใหญ่แล้วลูกแม่ เขาง่วงจัดมากนี่จะ5 เที่ยงคืนแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่นะผลักลงไปหลับเลย นอนหลับไปเลย
คือนี่อ่ะเล่าต่อ
ถึงไหนแล้วไม่ลืมเลยอ่ะ
คือป้าไม่เข้าใจเวลาป้านั่ง
ทิชชู่
ทำงานอยู่นะคะในออฟฟิศนะคะแล้วเด็กจิ๋วอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้ทำอ่ะเขาจะมาแบบเนี้ย
แล้ว
เฮ้ยต้องมาชิดชิดชิดเบียดเบียดเบียด
เขา ทำให้มันขาดความอบอุ่น ใช่แล้วเวลาที่เนี่ยเขาที่เล่นคนเดียวไม่ได้แล้วเวลานั่งกินข้าวถ้านั่งอยู่ข้างกันเขาจะเอาแขนมาเขี่ยวไว้อย่างเงี้ย อย่างนี้ตลอดเวลาบอกอย่าเกี่ยวแขนแม่แม่กินไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวแล้วสักพักก็จะเกี่ยวอยากกินข้าวสิกินข้าวก็จะเกี่ยวหรือนั่งทำงานนั่งอะไรก็ตามจะต้องเกี่ยวเกี่ยวไม่รู้ทำไมเกี่ยวอยู่คือไม่สามารถดำรงตัวเองอยู่ได้ต้องแบบ dependent มากๆเลย
แต่ตั้งแต่เกิดเนี่ยเขาไม่เคยอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่ก็เราเลี้ยงเขาแบบเนี้ยแบบอยู่ด้วยกันตลอดไงไม่เคยปล่อยเขาเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับเขาตลอดฉะนั้นทุกวันเนี้ย ไม่สามารถจะเล่นบอกน้องพิมพ์หนูเล่นไปคนเดียวเลยเล่นคนเดียวไม่ได้
ไม่ยอม
สักพักต้องมาวิ่งมาเรียกหนูเหงาอะไรแบบเนี้ยก็อีกข้อหนึ่งก็คือน้องพริมเนี่ยเขาจะชอบ ไปรับเลี้ยงลูกมาจากเมืองต่างๆทั่วโลก ไปลูกเมืองไหนก็จะไปรับลูกมาใหม่ตัวล่าสุดเป็นลูกจากลูกเบลูก้านะคะลูกโยโกะอยากจากโยโกฮาม่า
ห้ามจับห้ามจับมันกำลังนอนอยู่ค่ะ
และอันนี้เป็นลูกซินนามอนโรจาก ฮาราจูกุ
ถ้าไปดูประวัติศาสตร์นะมีเยอะมาก
ลู
จากทุกทริปนะฮะ
กอะไรนะ
เฮ้ยมัน
ลูกอีกลูจากฝรั่งเศสเมื่อกี้เอาลูกอีกูมาดูแม่ทำไมอีกูหน้าตาแปลกๆเขาขำมากเขาบอกว่าเมื่อก่อนอีกูมันไม่ใช่หน้าแบบนี้นะ
มันน่าเกลียด โอ้ยเอาทิ้งไป
ก็ตอนซื้อก็บอกเราว่าไม่น่ารักอ่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยน้องพิมก็หนูเป็นคนเลือกอีกูมาเองแล้วตอนจะซื้อเขาก็ไปยืน น้ำหูน้ำตาคอแบบจะเอาละฮักอีกู บอกตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอ
โอ้เนี่ยอีกูแล้วก็จะมี
ฟูจิซังอ่ะ
นี่ ไมเมโลดี้จากซาริโอปูโรแลนด์
ทำไมฟูจิซังขนมันไปปิดตาหมดเลยมันน่าเกลียดอะ
ฟูจิซังจาก
หน้าตาเหมือนตัว 359 บาท
คาวา จากคาวากุจิโกะปะแต่อย่าว่าฟูจิซังนะขนเขาจะวนเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ
เหรอดูดีอะฮะ
ใช
มันเหมือนขนผึ้ง่อะ
ไม่เหมือนสำเพ็งเหรอฮะ
ไม่ใช่นี่เขาเป็นแบบลายขนกุหลาบแล้ว
เออดูไปก็สวยกว่าไอ้อีกูเนาะ อีกูสำเพ็งมีบ้างแบบเนี้ย
มันน่าเกลียดอะ
ถามน้องๆสิแบบ
ไม่มี แต่อีกูเขาเป็นยี่ห้อ TY นะคะใช่ไหม อเมริกา
ทอยอาร์สนะอเมริกา
ไทยอาร์ลอสแอนเจลิสชื่ออะไร ลืมแล้วคุกกี้เหรอ
เออคุกกี้คุกกี้
อู้ตอนนั้นรักคุกกี้มากอุ้มขึ้นเครื่องบิน รักมากเอาคุกกี้ไปเอ็กซเรย์ผ่านอุ้มขึ้นเครื่องบินเจ้าหน้าที่ถามว่าคุกกี้มีพาสปอร์ตไหมอู้รักมากรักมากตอนนั้นน่ะ
มีตัวแบบเนี่ยใครขี้เกียจก็ทริปจากทริปญี่ปุ่นนะตัวนู้น
นะใครขี้เกียจไหนอ่ะ
นู่นนะ
นี่นี่ นี่เลย
ฮาราจูกุ
ฮาราจูกุไปรักแบบรักมากจะแบบชื่ออะไรนะ
โอ้ไม่ไม่รู้ลูก
ชื่ออะไรนะโมกิ ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว
รักมากรักมากรักมากแล้วดูตอนนี้ทุกตัวเป็นหมาหัวหน้าหมด
เฮ้ยแต่โยโกะนี่มาแรงนะแคมูล
โยโกะมาแรง
แรงมากแรงที่สุดเลยมั้ย
ใช่ตัวนี้ด้วยที่แม่กอดอยู่เนี่ยอันนี้มาจากคิดดี้แลนด์
แต่ตัวนี้เราเชียร์เขากันนะเพราะว่ามันน่ารักมาก
ตัวนี้แม่ชอบใช่มันนิ่ง แล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งบอก
ข้อที่ห้าค่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนูเลยนะ
ก็เกี่ยวบอกอุ้ยเด็กจิ๋วเนี่ยรวยมากเลยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ทำไมรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้รวยค่ะ เราไม่ได้มีทรัพย์สมบัติมาจากไหนป๊ากับแม่ทำงานหาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆไม่มีตังค์เลยด้วยซ้ำก็ประหยัดประหยัดประหยัดได้กินตังค์กินข้าววันละ40 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามขยันขันแข็งกันขึ้นมาแล้วทีนี้เวลาไปเที่ยวเราก็จะเลือกแบบที่มันเป็นตั๋วโปรถูกๆแล้วก็แบบว่าไปเที่ยวอย่างประหยัดแต่ทีนี้ตอนหลังๆเราเริ่มทำงานเช่นเราถ่ายรูปรีวิวทำ YouTube เขียนบล็อกก็จะมีคนให้เราอะ ไปเที่ยวไปรีวิวให้เช่นสายการบินโรงแรม หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหนูไม่เข้าใจเหรอลูก
คืออะไรอ่ะ
เช่นสายการบินนกสกูต
ขับดิน
ไม่ใช่สายการบินนกสกูตบอกว่า ไปรีวิวให้แล้วก็เขาให้เรานั่งตั๋วเครื่องบินฟรีอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ไงแต่เราต้องแลกกับรีวิวไง
ไม่
เข้าใจไหมคะ
ไปทำงานไปทำงานค่ะ
ไปทำงาน
อ๋อไม่เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs> เออใช่
แล้วก็ นะเข้าใจแล้วก็
มองในกระจกผ่านๆเหมือนป้าเลยเจ่น่าเลย
อีกข้อหนึ งชอบมีคนถามว่า
ข้อที่ไหนคะข้อที่หกฮะ
เรื่องไปโรงเรียนของน้องพิมพ์ ไปเที่ยวตลอดเลยไม่เรียนหนังสือหรอคะเพราะว่าป๊าป๊าลงเด็กจิ๋วสมอลเวิลด์ไปเที่ยวไปเที่ยวรัวๆๆๆใช่ไหมเอ๊ะวันนี้วันไปโรงเรียนทำไมจิ๋วไม่ไปโรงเรียนจิ๋วไม่ไปโรงเรียนหรอเที่ยวอยู่ได้จริงๆแล้วคือไปเที่ยว1ทริปเราก็ตัดป๊าก็ตัดคลิปได้เพียบเลยอะญี่ปุ่นกี่ตอนคะถึง100ตอนไหม
ทำไม่ได้
คือมันก็จะไปเที่ยวอยู่ประมาณสมมติช่วงปิดเทอม7วันอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดคลิปมาเยอะๆๆๆๆแล้วก็มาลงย้อนหลังแต่ว่าวันธรรมดาปกติน้องพิมไปโรงเรียนทุกวันค่ะไปโรงเรียนปกติเหมือนเด็กทั่วไปใช่ไหมเวลาไปเที่ยวเหรอ
บางวันก็ลาเรียนนะแต่มีแค่2 ครั้งที่ลา
ลาน้อยส่วนใหญ่ก็จะแบบไปเที่ยวถ้าต่างประเทศเราก็ไปช่วงปิดเทอมแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็ไปวันเสาร์อาทิตย์
ที่ต้องลาจริงๆก็คือไปทำงานนั่นแหละ
ใช่บางทีไปทำงานแล้วมันหลีกเลี่ยงวันไม่ได้เช่นไปรีวิวที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เนี่ยตอนนั้นเราก็ลาไป2วันเพราะว่า
เราเลือกวันไม่ได้ไง
เราเลือกวันไม่ได้ทางดิสนีย์แลนด์เขากำหนดมาว่าเราจะต้องไปวันนี้ เพราะว่ามีไอรอนแมนอะไรอย่างนี้เขานัดไอรอนแมนไว้ให้เราแล้วเดี๋ยวไอรอนแมนจะไม่ว่างอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าแม่จะดูนะว่าไม่ให้ตรงกับสอบเคยมีเหมือนกันตรงกับสอบแม่ก็ต้องปฏิเสธงานไปว่าไปไม่ได้นะคะน้องพิมพ์สอบอะไรแบบนี้
ข้อที่เจ็ดค่ะ
นี่น้องๆเขาบอกว่าให้ทำ Q&A อันนี้เหมือน Q&A ไหม มันกลายเป็น
คิวเอเคยทำบ่อยๆแล้วแต่ว่า
อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเรามาเล่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับครอบครัวเราให้ฟังมากกว่าเนาะ
อืม
อยากจะบอกอะไรความลับ
ข้อที่เจ็ดค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ข้ออะไรที่ไม่มีใครรู้
ที่คิดว่าเพื่อนๆไม่รู้กันค่ะ
เช่น แค่มุนตามใจเด็กจิ๋วมากเลยไปที่ไหนก็ซื้อของเล่นแล้วก็ของเล่นเต็มบ้านเลยเนี่ยแบบว่าทำไมตามใจจังเลยโตขึ้นจะเป็นเด็กไม่ดีนะคะจริงๆแล้วแม่ตามใจไหม แม่ตามใจไหม อะไรอะไร เฮ้ยไม่ใช่นี่สมมติ ยกตัวอย่างเอาไปละ
มาช่างเถอะช่างเถอะ
เขาดราม่าเขาง่วงมากไม่ใช่หมายถึงว่าแฟนคลับเขาบอกมาแต่แม่จะอธิบายว่าของเล่นที่มันเยอะๆแต่บางซื้อมาเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยก็คือซื้อมาทำงานนะคะซื้อมาทำงานแล้วเอามารีวิวเสร็จบางชิ้นเนี่ย
แม่หนูตัวสูงกว่าแม่แล้ว
คนละเรื่องเลยบางชิ้นเนี่ยเราจะเก็บสะสมไว้เนื่องด้วยป๊ากับแม่เนี่ย ป๊าละกันอ่ะแม่ด้วยก็ได้ชอบของเล่นอย่างโมเดลอะไรเงี้ยจะเห็นว่าของป๊ามีเยอะมากคือป๊าเขารักเป็นงานอดิเรกเมื่อก่อนป๊าจะนั่งตอนยังไม่มีน้องพริมนะ
นั่งต่อกันดั้ม
นั่งต่อกันดั้มทุกวันอะไรเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูไหมคะในตู้
เดี๋ยวต้องเลยค่ะเร็ว
เต็มเลยค่ะ
มีดูแล้วแล้วก็แม่เนี่ยก็จะต้องช่วยป๊าต่อติดสติ๊กเกอร์ก็เป็นกิจกรรมทำ hobby กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คืออะไรคะ hobby
แล้วก็ hobby งานอดิเรกอะไรอย่างนี้แล้วก็
อดิเรกคืออะไรคะ
เราชอบสะสมแล้วก็ของเล่นเนี่ยซื้อมามารีวิวบางอันเราก็จะเก็บไว้ เป็นไว้เองบางอันก็แบ่งไปบริจาคแล้วหลังๆก็จะเริ่มมี
ร้านส่งมาให้ค่ะ
บริษัทต่างๆร้านต่างๆส่งมาให้เรารีวิว
เช่น ร้านชวาร้าน
เซย่า
เซย่าช็อปอะไรมันน่าจะบ่อยที่สุดนะคะแล้วก็มี
มีคลิป มีพวก Superhero Girl มีพวกซิลวาเนียนพวกอะไรอย่างเงี้ย
พวกอะไร
ก็จะส่งมาให้เรารีวิวซึ่ง
แต่บางอันเราก็ซื้อแต่บางอัน
เราก็ชอบมาก มาเราก็ซื้อเราก็ชอบมากเพราะว่าอย่างซิลวาเนียนคุณแม่ปลื้มเป็นส่วนตัวเขาส่งมารีวิวมันก็ดีใจเราก็ได้รีวิวแล้วก็เก็บเอาไว้ด้วยก็เป็นการทำงานแลกกับ
เอ๊ะ
สินค้าที่แบบเราชื่นชอบ
แม่ขอทิชชู่หน่อย
ใช้แค่มุกใส่ยังครับเด็กจิ๋ว
เอ้ยไผ่
อย่า ถ่าย โอเค
มาใส่ยังครับ
แล้วมีอะไรอีกล่ะคะข้อที่8เนาะ
เอาที่8ค่ะ
นี่ดีกว่า
ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะแม่อย่ากดนะ
เรื่องเขาเป็นคนกินเก่งมาก
จำไว้ด้วยนะไม่จะพูดอะไร
เขาเป็นคนกินเก่งแบบว่า
ขนาดที่ว่าที่โรงเรียนเล่าให้ฟังก่อนที่โรงเรียน
ชอบกินมากอะ ที่โรงเรียนปุ๊บทุกครั้งทุกชั้น คุณครู
ขึ้นอ2ขึ้นอ3ขึ้นป 1
อ1 อ2อ3อ2นี่คือแบบพอขึ้นไปปุ๊บ คุณครูวิ่งคุณแม่คะคุณแม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรคะน้องพิมทำอะไรเราก็ตกใจน้องพิมอะไรน้องพิมมาค่ะทำไมคะเขากินเก่งมากเลยคุณแม่
เป็นอย่างนี้ทุกปีจริงๆนะ
เขากินมากกว่าครูอีกค่ะเขาเติม3ครั้งอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว พอขึ้นอ3เจอครูใหม่ครูก็พูดเหมือนเดิม พอไปอยู่ดรุณพัฒน์ป1ครูก็พูดเหมือนเดิม เขากินได้ทุกอย่างและในคอมเมนต์ที่สมุดพกอ่ะตั้งแต่อนุบาล1มาเลยไปอ่านได้เลยกินได้ดีมาก <laughs> จะต้องมีประโยคเนี้ยในทุก semester ทุกเทอมอ่ะครูจะต้องเขียนว่า ทานรับประทานอาหารได้ดีมาก <laughs> คือคุ้มมากอ่ะคุ้มมากที่แบบ ค่าอาหารที่จ่ายไป <laughs> คือเขาเติมไงอะไร
จริงๆอันนี้จิ๋วไม่ผิดอะนะมันก็เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
พวกเราชอบกินเนาะ
อืม
แต่แม่จะบอกว่าตอนเล็กๆแม่ผอมมากมาอ้วนเอาตอน
เนี่ยไปดูในรูปขอลองให้ดูรูปนี้เลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไหน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รูปที่ตอนแม่แต่งงานเนี่ยนี่เลยค่ะเคมูลดูพร้อมอย่างอะไรคะดูตอนนี้สิคะอ้วน
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ
คือป๊ากับแม่ผอมนะป๊าผอมมากอะ ตอนอยู่มหาลัยป๊าก็ผอมมากเลย
อืม
แม่ก็ผอมแล้วแบบ
นี่คือตัวจริงนะไม่ได้
ใช่ตอนอยู่มหาลัยใส่กระโปรงเอว24เพื่อนน้าหญิงบอกว่า ตอนนั้นน่ะยืมกระโปรงคุณแม่ใส่ไม่ได้แล้วดูตอนนี้สิ ไม่อยากจะพูด
ทำอะไร
คือมันอ้วนขึ้นไงอ้วนขึ้นอย่างเยอะหลังจากที่ อ้วนมาอ้วนหลังตอนปริญญาโทเนาะจบปริญญา
ไม่ก็แต่ง
ปัน
อ้วนตอนแต่งงานกันนั่นแหละชวนกัน
ตอนนี้
แต่งงานกันแล้วก็ชวนกันกินชวนกันกินก็
กิน เออมีช่วงหนึ่งไปกินบุฟเฟ่ต์กันแบบว่าทั่วอาทิตย์เลยอ่ะ
โอ้กระหน่ำมาใช่ไปแต่งงานแล้วก็ชวนกันกินชวนกันกินชวนกันกินเที่ยวกินเที่ยวกินเที่ยวกิน
เอากินกันสองคนไม่เหมือนกินคนเดียวไง
กินสองคนสนุกนะ
อืมกินเพลินเลย
ก็เลยไปกินมีเพื่อนกินไงมีเพื่อนกิน
กินกันสองคนในบ้านไม่รักเลย
ตอนนั้นหนูยังไม่เกิด
ว่า
ตอนนั้นหนูยังไม่เกิดไปกินกันสองคนเพราะว่าหนูยังไม่เกิดค่ะดูดิ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ไปก็ไปดราม่า
แต่เขาเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างไม่ค่อยมีปัญหาเนาะกินได้
ใช่ไปญี่ปุ่นเนี่ยนะเดินผ่านอันนี้แล้วถ้าร้านไหนมาเรียกเขาชิม เสร็จเลย
เสร็จ
เขาจะต้องซื้อทุกคน
ไม่ได้เกรงใจนะ
ถ้าชิม อร่อยบอกอร่อยไปฮอกไกโดชิมร้านไหนซื้อหมดล่าสุดไปชิมวาราบิโมจิแต่เผอิญอร่อย
<laughs> อร่อย
อ่ะก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อ
คือเขาชิมอะไรก็อร่อยหมดเลยแล้วก็กิน
แล้วเขากินจริงไม่ใช่ว่าซื้อ
กินจริงกินจัง
อะไรโอ้ตายแล้วปวดกระบาล
<laughs> นี่จะปล่อยเข้าไปจะเที่ยงคืนแล้ว
ปวดหัว มีอีกไหมมีอะไรจะเล่าอีกไหมคะ
คือทุกวันนี้เวลาพ่อแม่ป้าแม่กินอะไรกันเนี่ยคือต้องแอบเขากินนะ
คือบางทีเขากินไปแล้วดึกๆเขากินไปแล้ว
มื้อดึกเลยเนี่ย
หนูรู้แล้วไปแอบกินทุกวันแหละ
ไม่ใช่บางที 5:30 6:00เงี้ยเขาก็ต้องกินข้าวเย็นแล้วไงแล้วบางทีป๊ากับแม่ทำงานขึ้นมาบางทีมันดึก 2 ทุ่มถึงกินเนี่ยแล้วเขาวิ่งมา โอ้กินอะไรกันอะเอาอีก อะไรเงี้ย ใช่ไหมเราก็อยากให้เขากินแค่รอบเดียวเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเขาอ้วนไปเนี่ย ฮอร์โมนที่มันแบบโตอ่ะเป็นสาวเร็วแล้วมันจะเตี้ย
เด็กจิ๋วอ้วนเตี้ยเลยเหรอ
ถ้ามี แล้วมันจะเตี้ยเหมือนแม่อย่างเงี้ยนี่ขนาดแม่เมื่อตอนเด็กๆผอมนะยังเตี้ยเลย
อย่าเลยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรจะพาไปลดความอ้วนที่อิตาลี ครั้งล่าสุดที่ไปอิตาลีกลับมาผอมเลยไหมครับ
ผอมเลยแล้วก็ล่าสุดที่ไปอเมริกาขนาดนั้นที่ไปแคนาดาค่ะ ครั้งนั้นก็ผอม
เพราะเราไปเที่ยวแบบนี้เราไม่กินไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะกินเยอะไง
ไม่ค่อยได้กินแต่ล่าสุด ทริปญี่ปุ่นเนี่ยกินเยอะมากเพราะว่ามันขนมเยอะเดินไปก็เจอญี่ปุ่นของกินเยอะมากไงนี่ก็แบบทาโกยากิ8ลูกต่อด้วย โมจิต่อด้วยอันนี้ต่อด้วยอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ข้อ9ค่ะแคมุน
เอาเรื่องอะไรดีคะ
เรื่องการถ่ายคลิปืค่ะ
เร่องการถ่ายคลิปอ๋อก็เขาก็จะเป็นแบบ ถ่ายคลิปอะแบบมีแต่คน Amazing นะมีเดินเดินไปถ่ายคลิปไปเที่ยวๆกับเพื่อนๆมีคุณแม่เพื่อนด้วยแบบ
หนึ่งสองสามจิ้วนึกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จิ๋วอันนี้นะมาถึงนี่ละ1 2 3สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วทุกคนก็บอก ทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในสายเลือดเหมือนกับว่าเขา ทำได้
Born to be เลยเด็กจิ๋ว
Born to be เขาแบบว่าถ้าจริงๆคือเขาทำจนชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะชอบบางคนก็ถามว่าน้องมีงองแงไหมคะน้องไม่อยากถ่ายน้องเบื่อแบบงองแงไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นความลับนะต้องบอก
ก็ต้องบอกว่าน้องไม่เบื่อค่ะแม่เนี่ยเหนื่อยแบบหยุดพอแล้วนะลูกวันนี้ถ่ายเยอะแล้วเราไปนอนพักผ่อนไม่เอาหนูจะรีวิวอันนี้หนูจะรีวิวอันนี้
คือทุกคืนเนี่ยงองแงอย่างเดียวคือขอถ่ายคลิป
เนี่ยเมื่อกี้บอกพอแล้วยังไปลากไอ้ตู้ ATM มาจะมารีวิวอีกก็ต้องรีวิวอีกอันหนึ่ง
อ่ะหมดเลยค่ะข้อสุดท้ายข้อเมื่อกี้ข้ออะไรนะ
9แล้วไหมอ่ะหรือ 10 แล้ว
ข้อ 10 ค่ะ สุดท้ายค่ะเด็กจิ๋ว
อ่ะอย่าบอกอะไรท่านผู้ชมเกี่ยวกับครอบครัวเรา น้องพิมพ์เขานี่ข้อสุดท้ายนี้เลยจะต้องขอบอกไว้เลยคือเขาเนี่ย เป็นคนที่
เป็นเรื่องกับโม
ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนเดียว เขาเป็นคนขี้เขินขี้เขินคนบางคนไม่ใช่เขินทุกคนจะสังเกตว่าบางที ออกไปเจอคนแปลกหน้าหรือไปถ่ายคลิปข้างนอกกับคนอื่นหรืออย่างเงี้ยเขาจะเขินหรือไปเรียนก็ตามอ่ะเขาจะเขินกับคนบางคนกับคนบางคนเจอกันครั้งแรกก็ไม่เขิน เราก็มาวิเคราะห์ว่าเขาจะเขินคนอะไรคนที่เป็นยังไง ส่วนใหญ่คนที่เขินจะเป็นแบบดูดี
มีบุคลิก
ลุคกู๊ดมีบุคลิก อาจจะแบบว่าไม่ได้ว่าหล่อ
แต่งหน้า
แบบหูไม่ใช่เป็นพระเอกนะแต่ว่าต้องมีบุคลิกนิดนึงอะอย่างที่
แต่งตัว
ชอบคนแต่งหน้าขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชีย แอร์โฮสเตสจะทาปากแดงมากแล้วก็ใส่ชุดสีแดงใช่ไหมคะแล้วปากเขาจะแดงแป๊ดเลยอุ้ยมองแบบแม่แล้วพอพี่แอร์เดินมานะ ดึงแม่อย่างเงี้ยแบบทำไมลูกทำไม เขิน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 พี่แอร์
เขินแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยนะ
เขินแบบมากเลยแบบดึงแบบแล้วก็มุดเขาพี่แอร์แค่เดินผ่านมุด
มันก็ทำผิดเลยมั้ง
ใช่เขินคือพี่แอร์ทำไมอะลูกน้องพิมเป็นอะไรคะเขาปากแดงสวยมาก
มันไปโจรปล้นเครื่องบินอะ ไหนจิ๋วขอถามมาไม่เข้าใจเป็นต้องเขินคนสวยนะคะ
เขาเขินคนสวยวันก่อนไปเจอญาติคุณแม่ก็ไป
เจอกันมา 4-5 คน
เจอหลายคนพี่ไปบ้านญาติคนเนี้ยพี่น้องเขาก็เจอแหละเขาไม่แต่งหน้าไงเขาก็อยู่บ้านกันมีน้าคนหนึ่งน้องสาวคุณแม่ญาติกันเขามาจากข้างนอกเขาก็ใส่คาดผมเป็นแว่นตาดำแต่งตาวิ่งวิ่งใส่ชุดแบบมีสไตล์วัยรุ่น
ไม่เป็นไร เข้ามาวงแตกเลยนี่
วงแตกนี่แบบจากเล่นเล่นอยู่ดีๆเนี่ยมามุดเขินเขินเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่ไปเรียนสเก็ตไอซ์สเก็ต เรียนไป10 ครั้งไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ามัวแต่เขินครูอยู่
ครูบอกว่าเรียนมา10 ครั้งไม่เคยคุยกับ
ครูบอกว่าเรียน10 ครั้งแล้วน้องพิมยังไม่พูดกับครูเลยครับ <laughs> เขินครู <laughs> ไม่ใช่เขินเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงก็เขินไงอย่างที่บอกแบบญาติคุณแม่ที่บอกว่าดูดีนี่คือเป็นผู้หญิงผู้หญิงสวยนี่ไม่ได้เลยถ้าผู้หญิงสวยคนไหนแต่งหน้ามานี่คือเธอเขินไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเริ่มมาทำความรู้จักกันนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็โอเคฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางทีออกไปข้างนอกแล้วไปเจอแล้วมาขอถ่ายรูปอ่ะบางคนน้องพิมจะเขินมากถ้าเกิดว่า
บางทีแม่เขาแต่งหน้าสวยมาแล้วก็เด็กมาเขาจะ
บางทีคุณแม่เขา ใช่บางทีคนที่เป็นคุณแม่สวยก็เขินอีก อย่างเงี้ย เลยแบบบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะยังไงดีเพราะบางทีมาขอถ่ายรูปเธอก็แบบอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่บางคนขอเธอวิ่งหนีเอ๊ะมันคือมันมาตรฐานคืออะไรคือ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ได้
good night good night
ไม่กู
ทำไมอ่ะ
จังจะถ่ายคลิปต่อ
โอ๊ย